สวัสดีครับพบกับไอเดียรับสร้างบ้าน
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับน้องไม้
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานบ้านกระเจ้าค่ะ ตำบลโนนสูง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ซึ่งฟังก์ชันบ้านหลังนี้นะคะ มีขนาดพื้นที่เท่าไหร่คะพี่บูม
พื้นที่ใช้สอยมากกว่า 140 ตารางเมตรเลยนะครับ เป็นฟังก์ชันขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงรับแขก 1 ห้องครัว และ 2 ที่จอดรถนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปรับชมกันเลยนะครับ ในส่วนของโรงรถนะครับ เราเป็นพื้นที่โรงรถขนาดใหญ่สามารถจอดรถได้ถึง 2 คันเลย แถมมีจุดติดตั้งรองรับ wall charge จุดนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม และจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือมีระบบ smart home ตัวภายนอกได้ในส่วนของพื้นที่ส่วนกลาง สามารถตั้งเวลาเปิดปิดไฟอัตโนมัติได้นะครับ
มาในส่วนของงานตกแต่งหน้าบ้านนะคะ ทางฝ่ายแบบของเราค่ะ ก็ออกแบบให้มีระแนงไม้เฌอร่าสี่หวีนะคะทำให้บ้านดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมภายในบ้านพี่บูมรู้ไหมว่าเจ้าของบ้านคือใครค่ะ เจ้าของบ้านเป็นชาวต่างชาติค่ะ ต้องขอบคุณเจ้าของบ้านมากๆเลยค่ะที่ให้โอกาสทางไอเดียรับสร้างบ้านนะคะ เป็นคนออกแบบบ้านแล้วก็ดูแลค่ะ เดี๋ยวข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ มาในส่วนของภายในบ้านค่ะห้องนี้เขาเรียกว่าห้องอะไรคะพี่บูม
ในโซนนี้นะครับเรียกว่าห้องรับแขกนะครับ เป็นหัวใจหลักของบ้านหลังนี้เลย เพราะเป็นพื้นที่ที่สมาชิกของทุกคนในครอบครัวเนี่ยสามารถมาทำกิจกรรมตรงนี้ได้ ในส่วนของภายในตัวบ้านเรามีการ skim coat ผนังภายในทั้งหมด เพื่อให้งานออกมามีคุณภาพและพื้นผิวเรียบเนียน
และในส่วนนี้นะคะคุณลูกค้าสามารถวางโต๊ะทานข้าวได้เลยค่ะ มาในส่วนของห้องครัวนะคะครัวของเรานะคะจะเป็นครัว Semi-open ค่ะ สามารถเปิดได้ทั้ง3บานแบบนี้เลยหากคุณลูกค้านะคะอยากใช้พื้นที่ภายในบ้านนะคะก็เปิดไว้ค่ะ แต่ว่าถ้าอยากทำอาหารค่ะ ก็ปิดไว้แบบนี้ค่ะกันกลิ่นค่ะ ภายในครัวของเรานะคะ ก็ใช้วัสดุค่อนข้างพรีเมียมนะคะ มาในส่วนของเคาน์เตอร์ฝั่งนี้นะคะ ก็เป็นซิงค์2หลุมนะคะ อันนี้ก็รองรับการใช้งานของคุณลูกค้าค่ะ
ในส่วนของห้องน้ำส่วนกลางนะครับ เราใช้สุขภัณฑ์ของ American Standard นะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่แยกโซนระหว่างโซนเปียกกับโซนแห้งนะครับ ในส่วนของโซนเปียกเนี่ยเราให้ rain shower เพื่อสะดวกสบายในการอาบน้ำนะครับ และแถมยังมีตัวอ่างอาบน้ำที่สามารถ relax ผ่อนคลายเวลาแช่อ่าง พร้อมกับลำโพงบลูทูธที่สามารถเปิดฟังเพลงระหว่างนอนแช่ในอ่างอาบน้ำได้นะครับ หากต้องการฟังเพลงเพียงแค่หยิบมือถือขึ้นมาและเชื่อมผ่านบลูทูธง่ายๆ แค่นี้ก็เชื่อมต่อเพลงได้แล้วครับ
ว้าว ห้องนี้ใหญ่มากเลยค่ะพี่บูมตัวนี้เป็นห้องอะไรคะ
ห้องนี้คือห้องนอน master นะครับ ขนาด 3.5คูณ3.5 จุดเด่นของห้องนี้คือมีในส่วนของ walk-in closet นะครับ ลูกค้าสามารถ built in ตู้เสื้อผ้าหรือเป็นที่เก็บของได้ในนี้ และมีห้องน้ำในตัว
มาในส่วนของห้องนอนรองของเรานะคะ ก็มีขนาดใหญ่เหมือนกันค่ะ มีขนาด 3.5คูณ3.5 นะคะ สามารถวางเตียง king size หรือว่าตู้เสื้อผ้าได้สบายๆเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการพาทัวร์บ้านเดี่ยวที่อำเภอขุนหาญของบริษัทไอเดียรับสร้างบ้าน
ค่ะท่านไหนสนใจอยากให้เราออกแบบหรือว่าดูแลสามารถติดต่อได้ผ่าน contact ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ